ทางการของออสเตรเลียนะคะก็เร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงนะคะก่อนที่พายุหมุนเขตร้อนหรือว่า Tropical Cyclone นะคะที่ตอนนี้มีกำลังรุนแรงจะพัดถล่มซึ่งคาดว่าจะสร้างความเสียหายที่สุดในรอบ 10 ปีด้วยกันส่วนอีกหนึ่งที่นะคะภูเขาไฟนะคะชิเวลุคของรัสเซียก็ประทุต่อเนื่องมาเป็นวันที่ 3 แล้วก็ส่งผลให้บ้านเรือนนะคะจมเถ้าถ่านหนาขึ้นไปอีก 20 เซนติเมตรนอกจากนี้ยังเกิดแผ่นดินไหวอีกขนาด 5.8 ด้วยค่ะ วิทยาลัยธรณีวิทยาของรัสเซียรายงานนะคะว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.8 นอกชายฝั่งคัมชัตกา 24 ชั่วโมงหลังภูเขาไฟชิเวลุกประทุครั้งแรกแต่ว่าไม่มีรายงานความเสียหายซึ่งแผ่นดินไหวดังกล่าวก็ถือเป็น after shock ของแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ภูเขาไฟชิเวลุกบนคาบสมุทรคัมชัตกาทางตะวันออกไกลของรัสเซียก็ยังคงประทุต่อเนื่องเมื่อวานนี้มีการพ่นฝุ่นเถ้าถ่านสูงกว่า 10 กิโลเมตรบนท้องฟ้าส่วนทางด้านสถาบันภูเขาไฟและแผ่นดินไหวรัสเซียก็เตือนนะคะว่าภูเขาไฟชิเวลุกนั้นจะยังไม่หยุดประทุโดยวันนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่ 3 แล้วแต่ว่าการประทุก็อยู่ในระดับที่น้อยลงโดยพยากรณ์อากาศรัสเซียก็เตือนนะคะว่าอาจจะเกิดพายุไซโคลนและก็เกิดหิมะตกหนักซ้ำเติมคัมชัตกาในอีกไม่กี่วันนี้แต่ว่าทางสถาบันภูเขาไฟและแผ่นดินไหวของรัสเซียก็คาดว่าหิมะที่ตกหนักก็อาจจะเป็นผลดีในการช่วยยับยั้งการกระจายของเถ้าถ่านภูเขาไฟได้ ซึ่งภูเขาไฟชิเวลุกก็เริ่มปะทุครั้งแรกนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็มีการพ่นเถ้าถ่านสูงกว่า 20 กิโลเมตรบนท้องฟ้าครอบคลุมพื้นที่ไกลมากกว่า 500 กิโลเมตรโดยเถ้าภูเขาไฟก็มีการบดบังแสงอาทิตย์เปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนทำหลายหมู่บ้านจมกองเถ้าถ่านภูเขาไฟความหนากว่า 8.5 เซนติเมตรถือเป็นระดับที่หนาที่สุดในรอบ 60 ปีจนต้องประกาศเตือนอันตรายต่อเครื่องบินและล่าสุดความหนาของเถ้าภูเขาไฟก็ยังปกคลุมไปหลายหมู่บ้านเพิ่มขึ้นไปอีก 20 เซนติเมตรโดยหมู่บ้านหลายแห่งนะคะที่ตั้งอยู่ในรัศมี 50 กิโลเมตรจากภูเขาไฟก็จมฝุ่นเถ้าถ่านหนากว่า 20 เซนติเมตรหรือว่าเกือบ 8 นิ้วด้วยกัน มาดูสภาพล่าสุดนะคะของคัมชักกาเมื่อวานนี้ซึ่งเถ้าภูเขาไฟก็ปกคลุมพื้นดินไปทั่วคาบสมุทรของรัสเซียที่ยื่นไปในมหาสมุทรแปซิฟิกแห่งนี้โดยอาคารบ้านเรือนก็จมเถ้าภูเขาไฟไปในหลายหมู่บ้านขณะที่ก็มีการปิดพื้นที่ภูเขาไฟไม่ให้เครื่องบินบินผ่านแล้วก็มีการประกาศเตือนอันตรายด้านการบินนั้นยังคงมีผลบังคับใช้ส่วนประชาชนก็ได้รับการแจ้งเตือนให้อยู่แต่ภายในบ้านส่วนทางด้านของรัฐบาลท้องถิ่นก็ระบุนะคะว่าการเก็บกวาดเถ้าภูเขาไฟนั้นยังทำไม่ได้เนื่องจากเถ้าถ่านก็ยังคงร่วงลงมาจากท้องฟ้าไม่หยุดแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ทั้งนี้นะคะชิเวลุกก็เป็นหนึ่งในภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดในรัสเซียและก็เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ทรงพลังที่สุดในรัสเซียด้วยมีอายุเก่าแก่กว่า 60,000 ถึง 70,000 ปีส่วนคาบสมุทรของคัมชักการัสเซียนั้นก็ยังมีภูเขาไฟที่ยังทรงพลังอยู่ถึง 30 ลูกด้วยกันโดยคัมชักกาเองนะคะตั้งอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียห่างจากกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียไปทางตะวันออก 6,600 กิโลเมตรค่ะ มาดูที่จีนกันบ้างนะคะ พายุทรายและก็ฝุ่นจำนวนมากก็ยังคงปกคลุมอยู่ทั่วท้องฟ้าในกรุงปักกิ่ง แต่ว่าผู้คนจำนวนมากก็เลือกที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันแล้ว แม้ว่าจะมีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ว่าขอให้อยู่แต่ในบ้านเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้น ซึ่งกรุงปักกิ่งก็มักจะเผชิญกับพายุทรายที่พัดเข้ามาปกคลุมในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนเป็นประจำทุกปี เนื่องจากอยู่ใกล้กับทะเลทรายโกบี ประกอบกับปัญหาเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็การพังทลายของหน้าดิน ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศด้วยค่ะ มาดูทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียนะคะ เปิดเผยว่าพายุหมุนเขตร้อนหรือว่า Tropical Cyclone ที่มีชื่อว่าอิลซานั้นกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรอินเดียจะมายังรัฐเวสเทิร์นของออสเตรเลีย ด้วยความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ส่งผลให้อิลซานั้นกลายเป็นหนึ่งในพายุไซโคลนที่มีความรุนแรงมากที่สุด ที่พัดกระหน่ำรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียในรอบทศวรรษซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าพายุลูกนี้นะคะจะพัดขึ้นฝั่งในช่วงเย็นวันพฤหัสบดี หรือว่าเช้าวันศุกร์ โดยจุดที่เคลื่อนขึ้นฝั่งก็จะอยู่ที่เมืองบรูม หรือว่าพอร์ตเฮดแลนด์ หลังจากนั้นพายุก็จะเคลื่อนตัวไปบนแผ่นดิน ขณะที่กระแสลมซึ่งมีความรุนแรงระดับ 4 นี้ก็แรงพอที่จะทำให้ต้นไม้โค่นล้ม เสาไฟฟ้าเสียหาย เศษซากปลักหักพังปลิวเป็นอันตรายได้ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมด้วยทำให้ทางการท้องถิ่นต้องเตรียมอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง และก็เตือนประชาชนกว่า 15,000 คนให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ